เอาละครับสวัสดีเพื่อนที่น่ารักนะครับมาอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT Rollercoin ก่อนในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนๆโอเคนะครับกลับกันมาอีกแล้วนะครับสำหรับตัว Rollercoin นะครับก็ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับกิจกรรมล่าสุดนะเพื่อนๆจริงๆมันก็มี ในเรื่องของตัวการขายเครื่องขุดนะครับในเรื่องของเครื่องขุดต่างๆยิบย่อยนะครับผมก็เลยไม่ได้ทำนะส่วนกิจกรรมนี้นะครับผมก็ลงคลิปช้าไปแล้วนะครับจริงๆกิจกรรมมันจะประมาณ7วันนะครับวันที่8มันจะอัพแล้วนะครับจริงๆผมเห็นผมก็จะทำคลิปดีหรือเปล่านะครับเพราะช่วงนี้คลิปมันก็สั้นๆใช่ไหมล่ะเพื่อนๆก็กิจกรรมในเรื่องของตัว Galaxy นะครับเพื่อนๆสามารถนะครับเล่นเกมนะครับแล้วก็รับในเรื่องของตัวกำลังขุดนะครับหรือถ้าเราทำตามเงื่อนไขเราผ่านอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็จะเข้าเราก็จะได้ในเรื่องของตัว Galaxy ไปเลยนะครับกำลังขุดอยู่ที่500 GS นะครับอันนี้ผมรู้สึกว่าดีมากนะเครื่องนี้ผมเหมือนผมจะมีอยู่นะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนมีหรือเปล่านะครับมีแค่เครื่องเดียวปะอันนี้ใช่ไหม อื่นๆไม่น่าจะมีแล้วนะครับบางอันผมก็อัปเกรดไปแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะ ก็ตอนนี้ผมขุดในเรื่องของตัวเหรียญ Rollercoin อยู่นะครับเพื่อที่จะซื้อในเรื่องของตัว e-pass นะครับ e-pass นี้ผมไม่สามารถ ทำครบได้นะครับก็เลยต้องขุดในเรื่องของเหรียญ Rollercoin ก่อนนะครับอันนี้คือผมก็เล่นอยู่นะครับเล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะครับสลับกันไป จริงๆเดี๋ยวซีซั่นหน้านะครับซีซั่นที่8เนี่ยผมจะตั้งใจเล่นให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าตอนนี้เหลือ27วันแล้วผมรู้สึกว่าไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะมานั่งเริ่มเก็บ น่าจะถึงประมาณเลเวล45แหละนะครับถ้าผมคำนวณดูนะในเรื่องของการเก็บตัวของ XP นะครับอ่ะเรากลับมาเข้าเรื่องกันนะครับก็เพื่อนๆเล่นเกมนะครับนี่นะครับอัพในเรื่องของตัวเลเวลเกมนะครับจะได้500 point การอัพของเลเวลเกมนะครับก็เนี่ยนะครับเพื่อนๆเราเล่นเกมให้ครบนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเกมนี้เป็นเกมที่ผมชอบที่สุดแล้วนะ ก็จริงๆการเล่นเกมนะครับมันจะสอดคล้องในเรื่องของตัว ของ quest ของ e-pass ด้วยนะครับเพื่อนๆนี่แต่สมมติว่าเพื่อนๆเล่นเกมไปเพื่อนๆก็ได้ในเรื่องของตัว quest นั้นไปด้วยนะครับในการเล่นเกม จริงๆมันก็ง่ายนะผมลองทำวันหนึ่งเต็มๆแล้วแป๊บเดียวก็ นะครับประมาณ2วัน2-3 วันเวล 2-3 วันเวล รวมกับในเรื่องของตัว login ด้วยนะครับนี่อันนี้ก็เล่นไปเลยเนี่ยผมว่าเพลินมากเลยนะครับเนี่ยเล่นไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยแล้วก็ครบนะครับแล้วก็ส่งพลังงานไป วันหนึ่งเราได้เยอะนะครับพลังงานเนี่ยสมมุติถ้าเราแบบเราลองฝึกนิสัยแบบเราเล่นเกมไปเนี่ยวันละสัก20เกมนะครับเพื่อที่มาเอากำลังขุดเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถทำได้นะครับเนี่ยสมมุติถ้าเรานั่งรถหรือว่าเราทำอะไรอยู่เราสามารถเล่นในมือถือได้ด้วยนะล็อกอินผ่านในเรื่องของตัวรหัสนะครับแล้วก็เข้ามาเล่นเนี่ยเล่นเพลินๆนะครับตอนขึ้นรถเมล์นะครับหรือว่าตอนไปไหนนะ นี่นะครับ แล้วก็อีกเกมหนึ่งที่ผมชอบคือเกมนี้นะครับ นี่อันนี้คือเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ มันจะอัพในเรื่องของตัวเลเวลเราถึงจะได้ 500 point นั่นเองนะครับเพื่อนๆผมแนะนำว่าให้เล่นเกมเดียวไปเลยนะครับแรกๆมันจะง่าย หลังๆมันจะยากนะ ก็หลังๆมันจะเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ผมแนะนำว่าอย่าใช้โปรแกรมช่วยเล่นนะเพื่อนๆ มีโอกาสโดนแบนได้นะครับ ก็เล่นมือดีกว่านะครับ นี่เนี่ยกดมือไปเนี่ย วันไหนที่ผมเบื่อๆดูหนังหรือว่าอะไรเนี่ย ผมก็มานั่งเล่นเกมนี้นะบางวันแบบเบื่อในเรื่องของการฟาร์ม หรือว่าแบบ เราไม่มีอะไรจะทำนะครับ ผมก็นั่งเล่นเกมนี้ ผมว่ามันรู้สึกว่ามันชิลดีอะนะครับเราแบบ relax อะไรมามานั่งกด อันนี้เล่นมานั่ง เปิดเล่นเล่นเกมเปิดภาพจับคู่ภาพอะไรแบบนี้นะ ผมน่าจะเพื่อนๆน่าจะมีความรู้สึกแบบผมอะผมคิดว่าแบบนั้น คือเราไม่สามารถทำอะไรจำเจได้นะครับ เราต้องเปลี่ยนแบบเปลี่ยนรสชาติตลอดเวลาอะไรแบบนี้นะ โอเคนะครับอันนี้ก็เล่นไป 2 เกมนะครับ วิธีการอัพเลเวลเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะกดนี่นะครับ เราเล่น 3 เกมนะครับ จะเท่ากับ1เลเวลเราก็จะได้มาทั้งหมด 500 point นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้เลยนะ ก็ของผมจริงๆอัพเลเวลหนึ่งผมก็จะได้กำลังขุด20นะครับ1วันมาฟรีๆเลยนะครับอันนี้คือกำลังขุดผมลดลงนะเพื่อนๆเมื่อวานเนี่ยขุด 0.012 นะครับ อันนี้เหลือ 2 แปลว่าคนมาเลือกขุดในเรื่องของตัวเหรียญ Rollercoin เยอะนะครับ ค่า div เลยเพิ่มขึ้น เดี๋ยวผมพูดไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวรับในเรื่องของตัว Season Token ก่อนอ่ะโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของตัว Rollercoin ในกิจกรรม Galaxy นะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ไปร่วมจิตมาเล่นร่วมกิจกรรมกันได้นะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะได้นะครับก็500 point นะครับ นี่500 point เลยต่อ1 level นะ ก็เพื่อนๆก็เล่นเล่นไปเลยครับ level up มันก็จะได้ 500 point level up เราจะได้ 500 point และเกมมันเยอะมากนะครับ แปลว่าวันหนึ่งเพื่อนๆก็สามารถทำในเรื่องของตัว point ได้เยอะ อันนี้ในเรื่องของตัวการส่งเหรียญนะครับ อันเนี้ยผมตัดออกแล้วกันนะครับ เพราะว่าบางคนไม่มีในเรื่องของตัวเหรียญ Rollercoin ในการส่งนะครับ ไอ้1,500เนี่ยผมอาจจะตัดออกนะ เราก็โฟกัสในเรื่องของการเก็บเลเวลเกมก็พอ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในเกม NFT หรือว่าเกมอะไรที่มันสร้างรายได้ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำแล้วกัน บ๊ายบายจ้า